รอ
จ้าพ่อจ้า ลาวพัฒนาค่ะ
ครับ
จ้า ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา โตจับคู่เลยบ่พ่อ
จับคู่เลยคือเก่าหั่นนะ
จ้า ลาววันพุธที่ 30 สิงหา 2566 จ้า เอาพร้อมแล้วพ่อจ้า
กูก็ได้ตัวเก่าหั่นนะ
จ้า
46 47 48
46 47 48
68 04 06
68 04 06
26 36
26 36
14 16
14 16
97 24
97 24
อัน 12 ชุด
12 ชุด ชุดวิน
71452
71452 ตัวประกบ โอ้ บ่แม่นตัวประกบ ระวัง 7 กับ 1 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ระวัง 7 กับ 1 เอาพ่อเน้นตัวใดพ่อจ๋า
เน้นให้จักสี่ชุด
จ้า
อ่านพวกเขาก็อยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
อ่านป้อนก็เน้นบ่ถืกดอก แต่ว่าเขาอยู่ เน้น 47 68
47 68
04 06 นี่ล่ะเน้น
04 06 เน้น ครับ สี่ชุดเนาะพ่อเนาะ
สี่ชุดมันก็มีค่าเท่ากันหมดนั่นน่ะ
จ้า ออกตัวบ่เน้นได้คือกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง ตัวเลขแนวทางก็ 12 ชุดเนาะพ่อเนาะ บ่หลายตัว
ครับ
จ้า กลับไว้นำ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไป อันนี้หยังดอก กลับไว้นำพร้อมเนาะพ่อเนาะ บักค่ามันออกตัวกลับ มันจั่งบ่เสียดาย เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนะคะ ตัวเลขพ่อพรมให้เป็นจับคู่มาเลยก็มี46 47 48 68 04 06 26 36 92 14 16 24เนาะค่ะเนาะ พ่อพรม
92 คือบ่มี
92มีอยู่พ่อ26 36 14 16 92 24
97 97
โอ้97
ครับ
97โอ้92นี่เป็น97บ่พ่อ
เป็น97นั่นล่ะแต่ว่ามันเป็น24อีกนะสุดท้าย
โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อจ้าจ้า97โอเค แต่ว่าพ่อนี่ใน4ชุดเนาะ
ครับ
มี47 68 04 06ท่านผู้ชม พิจารณาเอา ชุดวินก็มี7 1 4 5 2ตัวระวังก็คือ7กับ1นะคะ เอาท่านใด ติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อพรมตลอดมากอะ สิรู้จักว่า พลาดงวดก้อนผุ่นงวดบางใดก็มาเข้ากับท่านผู้ชมค่ะสิเป็นประมาณนี้ เอาพอมีหยังบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับข้าวมันก็ บ่หลุดจักเที่ยดอกมัน เอาแต่ในสูตรเต็มบ่ได้ก็ได้
จ้า
ออกมาบ่ถึก กับบนรางมันรางอยู่ในหันนะบ่หลุดจักเที่ยดอก
ค่ะ
มื้อนี้จักสิออกมาก็บ่ออกมาคันบ่ออกมาก็อยู่ในสูตรเต็มคือเก่านั่นล่ะ เบิ่งใส่กันเบิ่งมักตัวใดก็จังซื้อ
จ้า
อันเอาเฮ็ดหลายคู่ปานนี้ก็ยังบ่ออกมาเสยอยู่ นะนังเที่ยก็ได้มันก็ยังอยู่ในสูตรเต็มคือเก่า
ค่ะ
อันนั้นเที่ยก็ออกอันนั้นเที่ยก็บ่ออก มัน หลายตัวปานนี้ก็ยังตอบถ้าบ่ออกอยู่เนาะ
<laughs>
หลายตัวออกได้อยู่ว่ากันหน่อยตัว
จ้า
เสียเงินคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
ที่ตัวละเล็กละน้อยไปก็ได้ดอก
จ้า
ผมว่าหยังก็ซื้อไปนำกันหมดนั่นล่ะ แต่
เอา
คือถ้าตัวเน้นเด้ฮะนั่นเจก็เน้นบ่ถือคือกันเด้อะไรออกมา
แม่นแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
คุยกันยังกับเหมาในเหี้ยผ่าชนเลยก็มีก็ถือซึ่งล่างซึ่งบน
อื ม
มันก็ซื้อหลายคนก็ซื้อว่าถ้าถือว่า เอาคัดออกมาจังซี่คัดออกมาเก้าตัว10ตัว11 12ตัวทางเดียวพวกเขาซ้ำ
อืม
สูตรเต็มมันคือเขา เอาละผู้ซื้อก็ตีใจก็ดอกมัน อยู่ในสูตรเต็มหมดเลยก็ออกอยู่หันบ่ขาดจักเทียหรอก
จ้า
มันก็ สูตรนั้นมันเป็นสูตรครอบจักรวาลได้ทุกเลขเนาะ
ค่ะ
มันเล่ามันน้อยมันหยังก็ได้หมดอยู่ในหันนะ แต่มือไต้ออกก็ไต้ก็ออกอยู่ในหันหมดทั้งล่างทั้งบนคือเขานั่นล่ะ
มีหนีเบิดบ่พ่อ
ครับ มันก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อ เอาท่านผู้ชมคะ แคปหน้าจอไว้ นี่คือชุดเต็ม ชุดเต็มเจ้าถ้าจะไปเบิ่งพิจารณากับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเต็มของพ่อพรหม พิจารณาตามนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ เนาะพ่อเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมา เพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมก็ ถ้าบ่เข้าตัวเน้นก็สิเข้าใกล้ๆ กันล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนมีเฮง มีปัง ตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุนที่ดูแลทั้งช่องเจ๊นาง แล้วก็ดูแลผู้เอาตัวเลขแนวทางมาลง อย่างเช่นพ่อพรหม ลุงหมาน อาจารย์สมยศ อาจารย์ เอาหลายอาจารย์อยู่ที่เพิ่นเอามาลง ตัวเลขแนวทางก็บ่คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลางอาจารย์ก็คือกัน ลางอาจารย์ก็บ่คือกัน แล้วแต่ต้องเฮ็ดการบ้านเนาะพ่อเนาะ ต้องพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง
จ้า คือกันออกดอกห้าอย่างหนึ่งอะ
เออ ลางเทื่อคือกันก็บ่ออกซ้ำ เออ มันแล้วแต่ เอาพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ จ้า ขอบพระคุณพ่อหลายๆ เนาะพ่อเนาะ ขอให้ตัวเลขแนวทางพ่อปังๆ คือเก่านะคะ มื้ออื่นมีเฮไปด้วยกัน หลังหวยลาวออกเดี๋ยวหนูโทรหาเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ